ค่ะจากเรื่องของยาเสพติดนะคะมาดูนะคะเรื่องนี้ต้องยกผลงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าล่าสุดเองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามนะคะในเรื่องของตำรวจภูธรภาคสองนะคะได้จับแก๊งโจรกรรมค่ะรถจักรยานยนต์ข้ามชาตินะคะซึ่งก็ได้ของกลางค่ะรถจักรยานยนต์ห้าคันด้วยกันนะคะนายธวัชชัยพิลาชัยค่ะอายุ
ค่ะ ค่ะ ตำรวจภูธรภาคสอง ค่ะ
สี่สิบเอ็ด ปีค่ะได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสองนำมาแถลงข่าวในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์พร้อมกับของกลางรถจักรยานยนต์นะคะ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สาม คัน Honda Click หนึ่ง คัน และ Honda ซี บี อาร์ หนึ่ง คันนะคะโดยจับกุมได้ที่ชายแดนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วขณะที่ลักลอบขนรถจักรยานยนต์ ห้า คันส่งให้นายหน้าชาวกัมพูชาด้วยด้านนายธวัชชัยผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้รับการติดต่อจากนายเฉลิมไม่ทราบนามสกุลให้รับจ้างขนรถที่ขโมยมาไปส่งชายแดนทำมาแล้ว สาม ครั้งด้วยกันรวม สิบสี่ คันเพราะว่าต้องการเงินไปใช้หนี้ส่วนนายนิอัสมันแวหามะนะคะเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยเปิดเผยว่าดีใจที่ได้รถคืนหลังจากที่หายไปเพียง สอง วันซึ่งก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานอย่างรวดเร็วด้วยจากนั้นตำรวจภูธรภาคสองได้แถลงข่าวจับกุมนายเทเรนต์วอเตอร์อายุ หกสิบหก ปีสัญชาติอังกฤษนายฟอรินโปดารูอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสัญชาติโรมาเนียและนายโปกาดันไมไฮชารารุนกาอายุ สามสิบเจ็ด ปีสัญชาติโรมาเนียพร้อมของกลางบัตร เอ ที เอ็ม ปลอม สี่สิบสาม ใบและเครื่องบันทึกข้อมูลหรือว่า skimmer หนึ่งเครื่องโดยทั้งหมดตระเวนใช้บัตร เอ ที เอ็ม ปลอมกดเงินจากการตรวจค้นที่บ้านพักยังพบไอซ์จำนวนหนึ่งจึงสอบสวนขยายผลจับกุมแก๊งค้ายาไอซ์ด้วย โดยบัตร เอ ที เอ็ม ที่คนร้ายนำมากดเงินเป็นบัญชีที่อยู่ต่างประเทศมีเพื่อนร่วมขบวนการคอยส่งมาให้ซึ่งจะขยายผลร่วมกับตำรวจสากลเพื่อติดตามจับกุมต่อไปด้วยซึ่งเครือข่ายในเรื่องของการขโมยข้อมูลนะคะทางบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม เนี่ยก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีข่าวคราวเนี่ยมานานเป็นปีแล้วนะคะยังไงเตือนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะคะในช่วงของการกด
ค่ะ อืม
เอ ที เอ็ม เนี่ยก็ใช้มือป้องหน่อยให้มิดชิดนะคะเพื่อไม่ให้สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ เห็นรหัส
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้องที่อยู่ในตู้ด้วยที่อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
แอบมาในตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆที่คุณผู้ชมได้กดเงินด้วยนะคะ